เดี๋ยวเราจะมาตั้งกล้องกันนะครับ ว่าถ้าเกิดปล่อยให้แฟนนอนคนเดียว ตื่นมาแล้วไม่เจอใครในที่มืดๆมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม เดี๋ยวดูว่า จะทำให้เธอตื่นได้ไหม ตื่นไรสัตว์ แสดงว่ากระป๋องสีใช้ได้นะครับผม ไอ้ตื่นแล้วเว้ยตื่นแล้วเว้ย อีสัตว์ไฟเดอะโฮ
คนรักกันไม่น่าจะทำได้ลง
ถ้ายังไม่เลิกถ่ายนะไม่ต้องมาพูดคุยรำคาญ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีพลังงานบางอย่างนะครับ ที่กำลัง นะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
โรคจิตโรคประสาท
คนรักกันไม่น่าจะทำได้ลง ความซื่อตรงไม่มีบ้างเลย